คุณจะมีคู่หรือมีแฟนไหม ที่เจออยู่ใช่ไหม มีแล้วดีไหม ดีอย่างไร ร่ำรวยไหม ทุกเรื่องราวเกี่ยวกับเนื้อคู่ของคุณ ไพ่กองที่1 กองที่2 เหมาะสำหรับคนที่เข้า กับเรื่องราว ไพ่จะดึงดูดเฉพาะคนที่มีสตอรี่นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับเขาเท่านั้นค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่1นะคะ ใบนี้นะคะ โอเค ไปฟังกันนะคะ มาดูกันที่ ไพ่เลนมองนะคะ คุณนะคะจะมีคู่หรือมีแฟนไหม ที่เจออยู่ใช่ไหมนะคะ และอย่างไร ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ใบสุดท้าย นะคะปึ๊บ คอฟฟิน คุณนะคะจะได้คู่เป็นคนต่างชาติต่างถิ่นแดนไกล มีการหย่าร้าง มีการ จบกันแล้วหนึ่งครั้งนะคะ หรือเป็นคนที่เคยผ่านการ มั่นหมายสู่ขอผูกข้อไม้ข้อมือแล้วยกเลิกก็ได้นะคะ แน่นอนความรักของคุณเนี่ยเส้นทางความรักของคุณจะ บรรจบการแต่งงานต้องอายุ 30 ขึ้นไปละนะคะ แน่นอนคุณจะ มีลูกด้วยนะคะ แล้วก็ความรักของคุณนั้นค่อนข้างที่จะยืนนานยืนยาวแล้ว แต่ความรักของคุณมันเป็น ความรักที่ ไม่ใช่ความรักก่อนวัย 30 อันนั้นอาจจะยังไม่ใช่ หรือถ้าใครยังไม่จดทะเบียนไม่แต่งงานตอนนี้ที่คุณเจออยู่ บอกได้เลยว่ายังไม่ใช่ คุณจะต้องเจอคนทางไกลต่างชาติต่างภาษาคนที่มีปัญหา คนที่เป็นพ่อม่ายแม่ม่ายเช่นเดียวกับคุณนะคะ คนที่ อาจนิ้วเกินนิ้วขาดมีปัญหาในชีวิตนิดนึง มีแล้วดีไหมนะคะ แน่นอนว่า เขาจะเป็นคนทางไกลแน่นอนนะคะ เขาจะเข้ามาล้างพิษในชีวิตของคุณ นี่ไพ่ที่วางไว้ไม่ได้เปิดก่อนนะคะ ทำให้ชีวิตของคุณสุขสว่างขึ้นนะคะ มีแล้วดีนะเป็นคนเข้ามาแก้ปัญหา อันนี้เป็นไพ่ทาโร่นะคะว่ามีไหมคุณมีไหมนะคะ มีไหมคุณมีไหม สถานการณ์ในอดีตนะคะสถานการณ์ในอดีตก่อน ความเจ็บปวดนะคะนี่ถือ กล้อง ความเจ็บปวดในอดีตมันมากมายมหาศาล10 ดาบ 7 ดาบโหมีทั้งเรื่องโกหก มีทั้งเรื่องที่ทำให้คุณตัดสินใจไม่ได้ คุณเป็นสายอึดค่ะ เกือบตายค่ะ ความรักที่ผ่านมาของคุณทำเอาคุณเกือบตายนะคะ เกือบหายใจไม่ออกนะคะ ปัจจุบันนะคะปัจจุบันคุณได้มีการ ข้อตกลงมีการ พัฒนาความสัมพันธ์กับคนทางไกลย้ำอีกครั้งว่าทางไกลต่างชาติต่างภาษา คนคนละเชื้อชาติไทย จีน อิสลาม คริสต์คนละศาสนา นิ้วเกินนิ้วขาดได้หมดนะคะ มีการจดทะเบียนหรือมีการจดทะเบียนหย่าหรืออะไรก็ได้จบความสัมพันธ์ที่ผ่านมาตัดแล้วนะคะหรือคุณกำลังจะได้รับการจดทะเบียนและเดินทางก็ได้ มีคนมาขายขนมจีบคุณ ไม่พูดถึงว่าอายุเท่าไหร่แต่ต้องบอกว่าตอนนี้ความสัมพันธ์เนี่ยเริ่มที่จะเข้าสู่คำว่ารุนแรงแล้ว สักครู่นะคะขอไพ่เพิ่มนิดหนึ่งนะคะขอไพ่เพิ่ม เขาเป็นใครเขาเป็นคนอย่างไรเป็นคนธาตุอะไรลักษณะนิสัย เป็นคนที่แสดงออกถึงความชัดเจนนะคะกล้าได้กล้าเสียนะคะ พุ่งทะยานปุ๊ดปลาดเจอปุ๊บจีบปั๊บนะคะแล้วก็ชัดเจนว่าชอบนะคะบอกคุณเลยว่าชอบ ลักษณะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะดูฉลาดนะคะแล้วก็ เป็นคนอัธยาศัยดีไหมเราว่า กับคุณอัธยาศัยดีมากนะคะแต่ไม่ได้พูดกับทุกคนประมาณนั้นนะ อนาคตนะคะจะได้สมรสแต่งงานกันนะคะไพ่ออกมาซ้ำนะคะเห็นไหมคะไพ่สำรับนี้มีสอง ได้แต่งงานกับคนนี้แหละนะคะที่เป็น Knight of Cup นะคะ Ace of Cup นะคะเพราะว่าเขาหลงคุณมากอะนะคะได้แต่งงานกับเขาแน่นอน หลังการแต่งงานแล้วเขาจะทำทุกอย่างดูแลคุณเพราะเป็น8เหรียญนะคะ โอเคเพราะคุณสองคนเข้ากันได้ดีมากชอบท่องเที่ยวนะคะ เขาเป็นคนแบบนี้แหละนะคะถามว่าเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบเจ้าชู้เงียบนิดนึงนะคะ เป็นคนหน้าตาดีในสังคมนะคะ โอเค การอยู่กับเขาคุณจะต้องเป็นคนที่ไม่ขี้หึงนะคะถ้าคุณแค่แบบ ทำเหมือนกับว่ารู้สึกว่าเขาเนี่ยไม่มั่นคงต่อคุณหรือกังวลระแวงด้วยสายตาเท่านั้นไม่ต้องพูดนะคะดุดุเท่านั้นเองนะคะบางอย่างนะคะเขาก็ กลัวแล้วนะคะ เขาวางแผนเป็นคนวางแผนชีวิตนะคะ ก็เป็นคนเจ้าชู้นิดหนึ่งนะคนนี้ เป็นคนเจ้าชู้ฉลาดนะคะเป็นคนเจ้าชู้ฉลาด แต่เขารักคุณมากนะคะรักคุณมากเพราะว่าถ้าขาดคุณเนี่ยเขาจะต้องเพี้ยนไปเลยเพราะว่าคุณเนี่ยคือโลกทั้งใบ พลังงานกองที่2ค่ะมีความรักดีไหม คุณจะได้รักกับคนที่มีตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์ใหญ่โตจ้าที่รักจ๋ามีบริษัทมีองค์กรเป็นของตัวเองเป็นคนที่ชอบที่จะให้คุณเนี่ยเป็นแบบ ขี้อ้อนอะไรอย่างนี้นะคะเขาชอบคนที่แบบว่าค่อนข้างที่จะ under เขานิดนึงนะคะแล้วเขาดูแลคุณอย่างดีคือเขาจะให้คุณกินไม่อดแหละนะคะความรักครั้งเดียว ยิ่งใหญ่อลังการนะคะคือเขายิ่งใหญ่อลังการหรือแก่กว่าคุณก็ได้นะคะ คุณเป็นความรักครั้งนี้ของคุณตื่นเต้นอยู่ตลอดชีวิตค่ะ เพราะเป็นความรักที่สดชื่น แล้วก็ได้เรียนรู้กันและกันไปตลอดชีวิต คือคู่คือความเข้าใจคือเจอแล้วคู่แท้นี่แหละจ้ะใช่เลยนะคะ มาดูต่อ กองนี้แสดงว่าความรักเนี่ยที่ถามถึงอดีตก็คือประมาณที่ผ่านมาก็เจอคนดีนะคะ เจอคนนี้แหละใช่แล้วนะคะ เจอแล้ว ตอนนี้กำลังสดชื่นอยู่เลยนะคะกำลังสดชื่น คนนี้ไม่ได้เหมือนกองที่หนึ่งนะ ความเจ็บปวดในชีวิตไม่ได้เยอะแยะขนาดนั้นนะ เจอปุ๊บเจอคนดีใช่จับมือกันนะคะ อยากจะวิวาอยากจะวิวาทอยากจะวิวานะคะ เลยทีเดียวนะคะ กำลังเตรียมพร้อมวิวาคนไกลอีกแล้วนะคะทำไมคือมีสิทธิ์ที่ 30% ชาวต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาได้นะคะ ก็แบบตอนนี้เหมือนแบบอยากแต่งงานหรือว่ากำลังอยากมี commitment หรือว่า มันเข้า feel แฟนแล้วอะเธอ โอ้โห ตอนจบนะคะทุกปัญหาคุณต้องมีคนคนนี้ในชีวิตนะแล้วต้องแต่งงานจดทะเบียนแน่นอนเพราะว่าคนเนี้ย นะคะเขา ไม่ให้ใครมาทำร้ายทำลายคุณเลยนะคะ แทบจะแบบ ปกป้องคุณนะคะ ปกป้องคุณ โอเค ก็ต้องบอกว่า มีความรู้สึกว่าคุณเหมือนเด็กน้อยเนาะ ชอบเรียกร้องความสนใจนะคะ แล้วก็แปรปรวนตลอดเวลา นั่นแหละเป็นเสน่ห์ของคุณนะ ก็เป็นลูกแม่เสียงทำเสียงสองเหมือนคุณพราวฟ้าประมาณนั้นนะคะ เขาก็โอเคค่ะ เขาก็เข้าใจ เขาฉลาดดูออกว่าคุณต้องการอะไร คุณอยู่กับคนที่เขาเอาใจคนเป็นน่ะนะคะ คุณอยู่กับคนที่เขาดูแลคนเป็นค่ะ ความรักครั้งนี้นะคะ ความสุขระดับไหนนะคะ ความสุขมากอะนะคะ คือถึงเราจะเป็นกองที่หนึ่งเนี่ยดูเหมือนกับว่า คุณจะแต่งงานกับคนที่เขาแบบค่อนข้างที่จะมี ฐานะหาเงินให้ใช้นะคะ แล้วค่อนข้างที่จะแบบออกแนว เป็นใหญ่กว่าเขานิดนึงนะคะ อะไรอย่างนี้ ถ้าความรักครั้งนี้ค่อนข้างที่จะแบบ ใช้สมองนิดนึง แต่พอมาดูกองที่สองเป็นความรักที่คุณแบบเป็นคุณนายจ้าอยู่เฉยๆจ้า เขาดูแลคุณได้ดี เป็นคนที่ดูแลคุณได้ดีค่ะ คุณไม่ต้องเก่งมาก ต้องแกล้งโง่เยอะๆเลยนะคะ สำหรับกองนี้คือเขาไม่ได้ ประมาณแบบ ชอบให้คุณแบบเป็นคนสวยๆ สดใสร่าเริง แต่ต้องอยู่ under เขาเนาะ แต่เขาก็เข้าใจแล้วก็รู้ความต้องการของคุณ ซึ่งก็ รสชาติมันก็จะแตกต่างกันไป กองที่หนึ่งนะคะ กองที่หนึ่งค่อนข้างที่จะแบบเจอความรักไม่ค่อยดีมานะคะ แล้วก็มาเลือกเจอความมั่นคง มาเลือกการเงินประมาณนั้นเนาะ เจอความรักที่เจ็บปวดมา ชีวิตมันค่อนข้างมีแผลนะคะ แล้วก็ เวลาที่คิดอะไรอย่างเงี้ย จะเอาแต่ใจตัวเองนะคะ ประมาณนั้นนะ จะเอาแต่ใจตัวเอง ใช่ ต้องได้ดั่งใจนะคะ อันนี้ก็คือแบบออกแนว รักแบบดีขึ้นนะคะ รักกับคนที่เขาฟันฝ่าอุปสรรคสร้างความมั่นคงให้กับเรา อันนี้รักกับบอสค่ะ รักกับบอส บอสที่อยากดูหนูนะดูแลหนูนะจ๊ะ โอเค ตามนี้ไลน์นะคะ VICKY 653658 ดูดวงส่วนตัว 40 50 นาที 666 บาท ปรึกษาได้ทุกเรื่องคุยกันเหมือนเพื่อนเลยจ้ะ